สวัสดีครับ 88 Fishing นะตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่นครับผม วันนี้ผมจะมาจัดชุดตีเหยื่อปลอมนะฮะ3ชุดนะครับ เอาใจคนที่แบบมือใหม่หัดขับ หรือแบบคนที่อยากได้ของถูก คนที่แบบอยากได้พร้อมตกเลยนะฮะ ผมจะจัดให้ 3 ชุดเลย รอกเป็นรอกมือ 2 คันเป็นของใหม่ เหยื่อเป็นของใหม่ สายเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ผมให้ดูรอกก่อน นะครับ ชุดที่ 1 กับชุดที่2เนี่ยรอกจะได้เหมือนกันนะครับ ก็คือแบบนี้ นะฮะรอกจะได้เหมือนกันคือแบบนี้นะ เพราะว่ามันเหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 รอกจะได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 รอกจะได้ตัวนี้แทนนะครับ SHIMANO อันนี้ SHIMANO Best One นะครับ Max นะครับ SHIMANO Best One Max หมุนขวา นะครับ แล้วก็ ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 นะครับ จะได้เป็น ทีม DAIWA ทีม S นะฮะ105 HI นะครับ105 HI นะครับ รอบ 6 นะ รอบ 6 นะครับ ก็มาดูความพิเศษของทีม DAIWA นะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนลื่นทั้งคู่นะ หมุนลื่นทั้งคู่นะครับ เปิดหน้าได้นะครับ เวลาใส่สายนะครับ แล้วก็ เป็นหน่วงมีตัวปรับหน่วงนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเนี่ยครับ เป็นฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับเข้ามา ผมขอปรับนิดนึงนะครับ เวลากดหน้ารอกแล้วตีนะครับ ปกติเราต้องสับใช่ไหมครับ มันถึงจะเด้ง อันนี้ก็คือกดปล่อยได้เลยนะครับ กดแล้วมันจะปล่อยได้เลยแบบนี้ นะครับ กดถ้าเราปล่อยมือก็คือรอกก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปก็คือจะเป็นแบบนี้ นะครับ เราต้องสับแขนนะฮะ ตีไปแล้วเราต้องมาสับแขนนะครับ แบบนี้นะฮะ มันก็มีฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ดูรอกไปแล้วนะครับ จากนั้นก็มีอุปกรณ์จะมีอะไรให้บ้างนะครับ สาย PE 1 นะครับ เป็น PE 1 ถัก 4 100 เมตรนะฮะ กบยางกบปลอมนะฮะ2ตัวแบบนี้ แล้วก็กิ๊บอีก1ถุงนะครับ นี่คือใน1ชุดนะฮะ จะมีรอก1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูถือยากนิดนึงนะครับ นี่คือ1ชุดนะครับ มีรอก1ตัว กบ2ตัว สาย1ม้วน แล้วก็กิ๊บ1ถุง คันเบ็ดอีก1คันนะครับ อ่ะ เรามาดูคันเบ็ดกันนะฮะ คันเบ็ดนี่มันเพิ่งมาใหม่นะครับ เป็น Viva Osprey นะครับ Viva Osprey นะ ผลิตในจีนนะครับ Viva นะ คันสวยน้ำหนักเบาเบามากนะครับ เวท 10-20 นะสำหรับตีเหยื่อปลอมมีถุงให้ด้วยนะครับ ยาว6ฟุตนะฮะ เอามาดูความสวยของคันเบ็ดนะครับ เป็นคัน Viva นะ น้ำหนักเบามากนะครับ เวท 10-20 นะฮะ เวท 10-20 สวยมากนะครับ นะฮะ น้ำหนักนี่แบบเบามากๆนะฮะ ผมจะลองใส่ให้ดู นี่ครับ1ชุดเนี่ยรอกโอ้โหรอกนี้หนักมือนะหนักกว่าคันอีกนะครับคันเนี่ยเบามากนะครับนะ แต่รอกนี้รู้สึกจะหนักไปนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับใช้งานได้ที่แบบอยากเล่นรอกเบสรอกหยดน้ำนะฮะตีเหยื่อปลอมอะไรพวกนี้นะครับนี่เลยเราจัดชุดให้แล้วนะครับ1ชุดนะครับมีคันมีรอกมีเหยื่อพร้อมตกนะครับก็คือได้ไปแล้วพร้อมตกเลยนะครับมา ชมราคากัน หนึ่งชุดแบบนี้นะครับรอก1ตัวคัน1คันกบ2ตัวสาย1ม้วนนะครับสาย PE ถัก4 PE 1นะ PE 1ถัก4นะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็กิ๊บอีก1ถุงนะฮะราคา 2,590 บาทอันนี้รวมส่งเรียบร้อยรวมส่งทั่วประเทศนะครับคันท่อนเดียวนี่ค่าส่งแพงมากนะครับเราจัดโปรให้เลยนะฮะ 2,590 บาทนี่คือ1ชุดชุดที่1นะครับชุดที่1ชุดที่2เนี่ย 2,590 บาทเท่ากันนะครับ 2,590 บาทเท่ากันชุดที่3เหมือนกันนะครับรอก1ตัวนะชุดที่3จะเป็นรอก SHIMANO ก็จะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับแล้วก็สาย PE 1ม้วนเหมือนกันนะครับกบ2ตัวนะครับกิ๊บ1ถุงอันนี้คือพร้อมตกเลยนะฮะราคาชุดที่3เนี่ย2,090 บาทเท่านั้นนี่คือราคารวมส่งเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศเลยนะครับ ชุดนี้ จัดส่งให้อย่างเดียวนะครับนะมารับหน้าร้านก็ได้นะครับนะแต่ว่าราคาเนี่ยเราให้เป็นแบบพิเศษไปเลยนะครับ 2,590 บาทแต่ชุดนี้ไม่ใช่นะชุดนี้ 2,090 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเป็น TEAMDAIWA ก็จะ 2,590 บาทนะครับอันนี้คือชุดที่3นะชุดที่1กับชุดที่2 2,590 บาทชุดที่3 2,090 บาทนะครับจัดโปรให้เลยนะฮะเอาใจไปเลยนะครับสำหรับคนที่อยาก ตีเหยื่อปลอมแต่ยังไม่มีสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับจัดไปเลยชุดนี้คุ้มๆครับครบๆนะแล้วคันเบ็ดเป็นคันท่อนเดียวนะครับวีว่าน้ำหนักเบามากสวยด้วยนะครับ นะสวยมากนะครับงานดีนะครับงานดี ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ